สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับแนวทางดีๆ ชี้แนะสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะชี้ชัดช็อตเด็ด สองตัวล่างนะครับ สองตัวล่าง จะเป็นยังไงมาดูกันครับท่านผู้ชม อันนี้เป็น ก่อนจะไปดูตัวเลข เรามาดูสถิติข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเพิ่ง ทำขึ้นเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าข้อมูลที่ไปที่มาของตัวเลขเป็นยังไง มาดูกันครับ เอาละพี่น้องบาทเนี่ย ครับอันนี้เป็นสถิติสองตัวล่างครับจากปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ถึงปี หกสาม ครับ หกพศครับพี่น้องห้าหกปี อันนี้สถิติผมจะให้ดูคร่าวๆว่าเพื่อเพื่อจะเป็นที่มาเพื่อจะเป็นข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ จาก ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ที่ผมจับออกมาได้คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮ็ดให้เบิ่งว่า ดูตัวอย่าง พี่น้อง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ออกไปเมื่อปีห้าเจ็ดครับพี่น้องล่าสุดออกไปเมื่อปีห้าเจ็ดอันนี้ผมว่าเอา ผมสิเอาที่ว่ามันบริสุทธิ์ผุดผ่องคือหมายความว่าในห้าหกปีนี้บ่ได้ออกเลยมีตัวใดแน่ ครับพี่น้องคงสิเข้าใจแล้วเนาะบัดนี้เนาะเรื่องที่ไปที่มาของตัวเลข ตัวเลขที่จับได้ มีศูนย์ห้าครับพี่น้อง มีศูนย์เก้าครับ มีหนึ่งสอง มีหนึ่งเจ็ด มีหนึ่งเก้ามีสองหนึ่ง มีสองแปด ครับไล่ลงมาว่า ทั้งหมดจาก ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าพี่น้อง ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้ามีจักตัว ผมเอามาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งดู ศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองหนึ่งสองแปด หลักสามออกไปหมดแล้วพี่น้อง ครับบ่แน่เด้ล่ะมันอาจจะออกมาก็ได้ครับแต่ว่าหลักสามบ่มีเลย แล้วก็มาเบิ่งหลักสี่ก็เหลือสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดหลักห้าเหลือห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ หลักหกหกสามหกหกหกเก้าหลักเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดสามหลักเจ็ดยังหลายกว่าหมู่บ่แม่นเพิ่นสิมาสติละ หลักแปดแปดสี่ สำหรับเลขตัวนี้ผมลอกค่อยจนลืมเลยพี่น้อง นานมากๆยังไม่มาแล้วก็หลักเก้าก็เหลืออยู่หก เอาเห็นที่ไปที่มาของตัวเลขแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรามาเบิ่งบัดนี่นี่คือตัวเลขอีกตัวหนึ่งนี่คือ ลักษณะข้อสังเกต แนวคิดแนวทางที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดบนล่าง ที่ออกบ่อย พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยเด้อ เลข สี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด ให้ติดเลขพวกนี้เอาไว้บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างครับ หลักหน่วย หลักสิบ ล่าง หลักหน่วยหลักสิบบนครับชอบมาอยู่เรื่อยๆงวดล่าสุดว่างหันก็เห็นบ่ออกไอ้ หกเจ็ดมันบ่ก็ติดเลขหกเลขเจ็ดมันบ่ก็ติดเลขหกเลขเจ็ด คันว่าล่างก็หกสี่เนี่ยก็ติดอยู่ในนี่แหละพี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่าแต่ว่ามันก็บ่ได้มาทุกงวดดอกแต่มาบ่อยครับในหนึ่งปีนี่เรียกว่า นี่คือสังเกตเขาเรียกว่าถอดรหัสออกมาได้ ครับนั่นคือที่มาของตัวเลขอันนี้ได้มาจากเลขห้าหกปีที่ยังบ่ออกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ เลขติดหน่วยบนล่างสี่ห้าหกเจ็ดครับเลขน่าจะมาเฮาให้ติดเลขตัวนี้ไว้ แล้วมาเบิ่งเลขโครงสร้างพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งโครงสร้างตัวนี้ งวดนี้ วันพุธที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขเด่น คือเลขเด่นประจำวันเนี่ยผมคิดผมสั่งขึ้นมาเลขวันมันก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะข้างขึ้นข้างแรมวันนั้นวันนี้เอาเข้ามา เด่นสิบหน่วยก็ก็คือเลขพวกมันนี่ครับเลขเจ็ดตัวนี่ก็คือสี่หนึ่งแปดห้าสองเก้าหก เข้ามาจับเป็นคู่ได้แล้วสี่สิบสองชุด นี่คือตัวเลขที่เห็นให้เห็น แล้วก็เลขร่องก็คือสามศูนย์เจ็ด พี่น้องเอ้ยมันมักสิออกตัวนี้ออกออกเลขพวกเนี้ยแต่ว่าเลขภายในสามตัวนี่ส่วนใหญ่สิมาขันบ่มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยครับ ส่วนใหญ่ครับหลักร้อยนานๆครั้งจะมา อ่าถ้าเป็นเลขสามตัวบนเนาะอันนี้ผมเว้าถึงเลข สองตัวล่าง ครับ สามศูนย์เจ็ดเนี่ยถ้ามากก็คือมาได้หลักสิบกับหลักหน่วยเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่โครงสร้างของตัวหลัก พอผมมาเบิ่งแล้วพี่น้องบัดนี่ อันนี้มันหลายตัวเนาะสี่สิบสองตัวไผสิไปซื้อไว้ล่ะพี่น้อง มาเบิ่งบัดนี่ อ่าตัว จับตัวเด่นออกมาได้พี่น้อง มันติดเลขหนึ่งเก้า เลขสี่หนึ่ง แล้วก็ เลขแปดสี่เห็นบ่วงกลมไว้แค่สามตัวในสี่สิบสองชุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามันโผล่แค่แรดออกมาในพวกมูนี้มันสิเป็นจังไดนี่คือ เรามาเบิ่งพี่น้องมานี่ อันนี้ อันเด่นนี่จัดจัดได้สี่ได้ได้สามชุดพี่น้องหนึ่งเก้าสี่หนึ่งและแปดสี่นี่คือเลขล่างงวดนี้ในชุดเด่น จับออกมาได้ บานนี้เขามาเบิ่ง เด่นรองถ้าเลขติด เด่นรองก็คือหมายถึงว่าเนี่ยสามศูนย์เจ็ดเนี่ย ผมเรียกว่าเออศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เก้าคือเลขพวกมูนี่บ่ได้ออกแม่นบ่ เอาเข้ามา ตัวหนึ่งก็คือหนึ่งสามระบาดนี้เลขติดเลขติดรองก็คือเลขติดสามแม่นบ่ติด อ่า กับมองนี้ครับเลขสี่ห้าหกเจ็ดเบิ่งดูถ้าติดสี่มีอย่างแน่สี่สามสี่แปด ถ้าติดห้ามีหาหนึ่ง ห้าสองห้าสี่ ถ้าติดหกมีหกสามหกหก หกเก้า หกเก้าเก้าหกนี่แหละพี่น้อง บาดนี้ถ้าติดเจ็ด ก็มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหก แล้วก็ ติดสี่ก็มีแปดสี่ตัวหนึ่งเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าหาจับเป็นชุดลงมาได้ก็สิเป็น อยู่ในกลุ่มนี้สำหรับเลขล่างพี่น้องเบิ่งเด้อมันสิมาหรือบ่มาแล้วงวดเนี่ย อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเอาว่าสำหรับเพื่อนๆสมาชิกเนาะ อ่ามาเบิ่ง ส่วนใหญ่ผมสิเอาตั้งแต่ข้อมูลมาให้เบิ่ง ข้อมูลและสถิติครับ อ่าตัวเลขที่มันยังไม่ได้ออกแล้วความน่าจะเป็น ครับนี่คือคิด เพราะว่าเลขทั้งหมดมันมีอยู่ในสิบตัวเนี่ยเฮาสิคัดสรรออกมาในรูปแบบใดเฮาสิจับเฮาสิเน้นมาได้แบบใด เบิ่งดูพี่น้องมีจักชุดนี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าชุด นี่คือเลขล่างงวดประจำวันที่สิบหก เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดตัวใดโดนใจบ่ ผมก็บ่รู้ดอกพี่น้องว่าแต่ว่ามันมีในใจอยู่เดี๋ยวผมสิสรุปให้ฟังคาดว่าน่าจะเป็น วัน วันเสาร์อาทิตย์อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าพี่น้องเดี๋ยวจากนี้ไปผมก็จะได้เบิ่งข้อมูลว่าเลขบนเลขล่าง มันเป็นจังไดแน่อันนี้คือข้อมูลเลขล่าง ข้อมูลเลขล่างครับที่ได้มา สถิติก็เอาเป็นสถิติของเลขที่มันออกมาแล้วเลขล่างครับพี่น้อง นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่จัดมาฝากพี่ฝากน้องเฮาให้ไว้พิจารณา สำหรับนักซื้อ นักเสี่ยง ผมก็คือกันหั่นละว่าพี่น้อง ผมก็บ่ได้ติดดอกบ่ได้หลงงมงายอีหยังดอก แต่ว่าหังซื้อทุกงวด ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกเพราะว่ามันบ่มีเงินหลาย ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องอยู่ที่ใจเฮานั่นล่ะใจเฮามัก ถ้าเรียนแล้วซื้อแล้ว บ่เดือดร้อนผมก็ถือว่าใช้ได้เด้ ชีวิตนี้มันก็ต้องเดินหน้าอยู่แล้วล่ะ ก็มี เหนื่อยล้ามีผิดหวังสมหวังก็ว่ากันไปตัวพี่น้องเนาะ เอาอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่พี่น้องสำหรับเลขล่างชี้ชัดลงไปก็คือ นี่แหละเฮ็ดให้เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เห็นซ้ำนี่ อ่า อันนี้ผมอยากบอกให้พี่น้อง เพิ่มอีกนิดหน่อยเด้อนี่เด้ออันนี้คือข้อมูล อันนี้เขาเบิ่งได้จากนี่ฮอด นี่คืออัปเดตล่าสุดก็คืองวดวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเขาสามารถดูไปได้ฮอดสิ้นปีครับตัวใดยังบ่ทันได้ออกเขาเบิ่งได้เลขอยู่มื้อนี้ ถ้าหากพี่น้องแบบว่าเบิ่งบ่ทันหรือว่าบ่ได้จดหรือว่าบ่ได้แคปหน้าจอไว้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาพี่น้อง อ่าแล้วก็อยากให้พี่น้องเฮาได้แสดง อ่าความรู้สึก ต่อคลิปเนาะพี่น้องอ่าวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย ท่วงติ่งอ่าแสดงความคิดเห็นมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีครับยินดีมากๆและอ่านแล้วก็อยาก คาดว่าถ้ามันบ่เหลือบากกว่าแรงก็คือสิตอบคอมเมนต์ให้พี่น้องทุกคนนั่นแหละ เอาขอบคุณสำหรับผู้ติดตามพี่น้อง อ่าอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งให้นำพี่น้องเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมา ก็สิเสนอให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ ทุกงวดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ดูครับอ่าบ่ต้องเอียงมากมายก็คือเอาไว้เบิ่งโดนใจ ถ้าสำหรับท่านที่บ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านๆถ้าชอบถ้าสนใจก็ อ่าศึกษาเบิ่งก็ติดตามกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสมควรแก่เวลาพี่น้องเอาไว้พบกัน คลิปหน้า สอง ตัวบน คาดว่าน่าจะเป็น มืออื่นนี่แหละพี่น้องจะได้เอาคลิปสองตัวบนมาให้สำหรับคลิปสองตัวล่างก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ได้เวลาแล้ว ขอให้พี่น้องเฮา โชคดีมีสุข ทุกคนเนาะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ